สวัสดีแฟนผีแดงทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนยูสไตล์เราจะมาพบกันเป็นประจำทุกเย็นของทุกวัน กับข่าวร้อนแรงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อัปเดตสดใหม่ ให้แฟน ๆ ได้เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดสมัครสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนน้อง ๆ ทีมงาน ที่ตั้งใจหาข่าวเด็ด ๆ มานำเสนอให้แฟนผีทุกวันครับ
ด่วน เซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ยืนยันชัด ให้เวลาอาโมริม 3 ปีเต็ม พลิกชะตาผีแดงกลับมายิ่งใหญ่ ขณะที่ JoshuaZirkzee โดนดองยาว ไม่เข้าระบบ เตรียมปล่อยยืมมกราคมนี้ ทั้งหมดนี้เราสรุปมาให้แล้วไปรับชมกันครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องแมนยูสไตล์กันอีกครั้ง ที่นี่เราพูดถึงเรื่องฟุตบอลแบบไม่มีกั๊ก ไม่มีเซ็นเซอร์ ของสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วันนี้เรามีข่าวร้อนที่แฟนปีศาจแดงรอคอยมานาน เซอร์จิมแรตคลิฟฟ์เจ้าของร่วมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาปกป้องรูเบนอาโมริมแบบสุดตัวท่ามกลางแรงกดดันที่กำลังบีบคั้นผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสคนนี้ โดยเขาให้คำมั่นสัญญาแบบชัดเจน 3 ปีเต็มเพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่คำถามคือมันจะช่วยพลิกชะตาของสโมสรแมนยูไนเต็ดได้จริง หรือแค่เลื่อนวันเลิกจ้างออกไป เราไปดูรายละเอียดของเรื่องนี้กันหน่อยครับ มาดูกันว่าชายวัย 72 ปีคนนี้พูดอะไรบ้าง ในพอดแคสต์ The Business ของ The Times นะครับ Ratcliffe บอกตรงๆว่ารูเบนไม่ได้มีฤดูกาลที่ดีที่สุด แต่เขาต้องแสดงให้เห็นว่าเป็นโค้ชยอดเยี่ยมตลอด 3 ปีหลังจากนี้ นั่นแหละคือจุดยืนของผม ว้าว มันชัดเจนขนาดนี้เลยเหรอ เขายังยิงแสกหน้าใส่สื่อมวลชนด้วยนะว่า บางครั้งสื่อก็ไม่เข้าใจหรอก พวกเขาต้องการเห็นความสำเร็จชั่วข้ามคืน คิดว่ามันเป็นแค่สวิตช์ไฟ แค่เปิดปุ๊บ พรุ่งนี้ทุกอย่างก็สวยงามราวกับดอกไม้บาน และปิดท้ายด้วยคำคมที่โดนใจแฟนบอลว่า คุณไม่สามารถบริหารสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยอาศัยปฏิกิริยาโต้ตอบฉับพลัน ต่อข่าวลือทุกสัปดาห์ได้หรอกนะ มันชัดเจนใช่ไหมครับทุกคนว่าบอร์ดบริหารทีมพร้อมหนุนอาโมริมขนาดไหน Ratcliffe กำลังบอกอะไร เขากำลังบอกว่าแมนยูไนเต็ดไม่ใช่ทีมที่สร้างได้ในชั่วข้ามคืน มันต้องใช้เวลา ต้องใช้แผนระยะยาว และนี่คือสัญญาณชัดเจนว่าเขาไม่ยอมปลดอาโมริมง่ายๆ แม้ทีมจะฟอร์มทรุดหนักขนาดไหนก็ตาม ย้อนกลับไปดูสถานการณ์ของอาโมริมกันหน่อยครับ กุนซือวัย 40 ปีคนนี้เพิ่งใกล้ครบรอบ 1 ปีในตำแหน่ง หลังจากได้รับแต่งตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว แทนที่เอริกเทนฮาก โดยในฤดูกาลแรกเขาพาทีมจบอันดับ 15 ในพรีเมียร์ลีก และมันคือฤดูกาลแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยนะ ส่วนสถิติการคุมทีมปีศาจแดงของอาโมริมล่ะ เขาคุมทีมครบ 50 นัด แต่ชัยชนะมีเพียง 19 นัดเท่านั้น มันไม่ดีกว่าเทนฮักเลยสักนิด ซ้ำยังพลาดโอกาสในการลงเล่นรายการยุโรปในฤดูกาลนี้ หลังในเกมนัดชิงยูโรปาลีก แพ้สเปอร์ในนัดชิงชนะเลิศแบบน่าเจ็บใจ ฤดูกาลใหม่นี่แทบจะยิ่งแย่ พ่ายแพ้ 3 ใน 7 นัดแรกในลีก จุดต่ำสุดคือตกรอบ 2 คาราบาวคัพให้กริมสบี้ทาวน์ทีมจากดิวิชั่น 4 โอ้ย แฟนๆ ปีศาจแดงคงอยากร้องไห้ แต่เดี๋ยวก่อน มีแสงสว่างเล็กๆ นะ ชัยชนะ 2-0 เหนือซันเดอร์แลนด์ช่วยลดแรงกดดันลงบ้าง แต่ตอนนี้ทีมต้องบุกไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์หลังเบรกทีมชาติ ถ้าพ่ายแพ้ยับเยินอีก ต้องดูว่าปฏิกิริยาของบอร์ดบริหารจะเป็นในทิศทางใด อาโมริม กุนซือชาวโปรตุเกส สร้างชื่อเสียงขึ้นมาหลังจากยกระดับสปอร์ติ้งลิสบอน แต่พอมาถึงการทำงานที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ไอเดียแท็กติกของเขากลับติดขัด นักเตะปรับตัวยาก สโมสรโกลาหลจากปัญหาก่อนหน้า อาโมริมต้องต่อสู้ทั้งสื่อ อดีตนักเตะสโมสร รวมทั้งแฟนบอลปีศาจแดงที่หิวโหยชัยชนะ แต่การสนับสนุนจาก Ratcliffe แบบนี้มันทำให้เขามั่นใจขึ้นเยอะเลยครับ มันเหมือนกับการบอกว่า เฮ้ย นายมีเวลา 3 ปีไปสร้างประวัติศาสตร์ซะ ผมมองว่านี่คือโอกาสทองสำหรับอโมริม ถ้าเขานำแนวคิด 3-4-3 ที่เคยดังเปรี้ยงในโปรตุเกสมาปรับให้เข้ากับแมนยูไนเต็ดได้ มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ แต่ถ้าฟอร์มยังไม่ดีขึ้น เอาเถอะ เรารอดูว่าจะครบตามคำลั่นของเซอร์จิม Ratcliffe หรือไม่ เอาละครับ คุณคิดเห็นอย่างไรกับความเชื่อมั่นของเซอร์จิม Ratcliffe ต่อการทำทีมของอโมริม คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ผมรออ่านคอมเมนต์ของทุกท่านอยู่นะ
ข่าวต่อไปของวันนี้เรามีข่าวร้อนที่แฟนแมนยูไนเต็ดต้องครุ่นคิดหนักสมองกันอีกละลองนึกภาพดูสิครับ ดาวยิงที่เคยฮอตฮิตสุดขีด กลายเป็นตัวสำรองขาประจำมานั่งสำรองที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แล้วตอนนี้มีโอกาสโดนปล่อยยืมออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้เลย ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึง JoshuaZirkzee กองหน้าดีกรีทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 24 ปี ที่ย้ายมาร่วมปีศาจแดงด้วยค่าตัวมหาศาล แต่ตอนนี้สถานการณ์ของเขากลับย่ำแย่แบบไม่น่าเชื่อ มาฟังกันเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับดาวยิงรายนี้ ย้อนกลับไปเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 JoshuaZirkzee คือดาวเด่นของซีเรียอาอิตาลีเลยครับ เล่นให้โบโลญญาอย่างโหด กระซวกตะข่ายไป 12 ลูก แถมแอสซิสต์อีก 7 หน แฟนบอลยูไนเต็ดเห็นแล้วใจสั่นเลยใช่ไหม พอปีศาจแดงคว้าตัวเขามาด้วยค่าตัวรวม add-on 42 ล้านยูโร ทุกคนคิดว่านี่คือคำตอบของปัญหากองหน้าของทีมปีศาจแดงแน่นอน เขาเริ่มต้นกับยูไนเต็ดนี่สุดยอดเลยนะครับ นัดแรกในพรีเมียร์ลีก เจอฟูลแลมเขาลงมาเป็นตัวสำรอง แล้วยิงประตูชัยให้ทีม 3-2 แบบฮีโร่สุดๆ แฟนๆ ร้องว้าวกันลั่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แต่หลังจากนั้นมันเงียบเหงาแบบสุดๆ จาก 34 นัดในลีกถัดมา เขายิงได้แค่ 2 ประตูเท่านั้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ฤดูกาลนี้ JoshuaZirkzee ตกเป็นเพียงตัวสำรองสิ้นเชิงเลยครับ อาโมริมเลือกแผนใหม่ที่เน้นความเร็วและความดุดันทำให้ดาวยิงดัชรายนี้แทบไม่มีที่ยืน และนี่คือจุดพลิกผันใหญ่ ซัมเมอร์นี้แมนยูไนเต็ดทุ่มซื้อแนวรุกตัวใหม่เพียบเลยครับ ทั้งเบนยามินเซสโกจากไลป์ซิก มาเทอุส คุนยาจากวูฟ และไบรอัน เอมเบโมจากเบรนท์ฟอร์ด แต่ผลคือ JoshuaZirkzee กลายเป็นตัวเลือกที่ 4-5 ไปเลย สถานการณ์ของเขาไม่ดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย อาโมริมมักเลือกคุนย่าเป็นตัวหลัก แถมเอมเบโมก็เริ่มฮอต ถ้าทั้งคู่พักหรือเจ็บ JoshuaZirkzee ก็ยังไม่ใช่ตัวแทนอันดับหนึ่งอยู่ดี มันน่าเห็นใจจริง ๆ นะครับสำหรับสถานการณ์ของนักเตะรายนี้ แต่อย่างไรก็ตามมีข่าวลือหนาหูออกมาบ้างแล้วครับ JoshuaZirkzee กำลังมองหาทางออกในเดือนมกราคมนี้ ท่ามกลางโอกาสลงสนามที่แทบไม่มี มีรายงานว่านาโปลีคือทีมที่สนใจเซ็นสัญญากับเขามากที่สุดในเซเรียอา พวกเขาอยากให้นักเตะรายนี้กลับมาแจ้งเกิดเหมือนสมัยอยู่กับโบโลญญา ขณะที่ในพรีเมียร์ลีก นิวคาสเซิลยูไนเต็ดและแอสตันวิลล่าก็กำลังจับตาด้วย ถ้าปล่อยยืมออกไปคงช่วยให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง แต่แมนยูไนเต็ดอาจไม่ยอมง่ายๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าคอบบี้เมนู กองกลางดาวรุ่งอีกรายก็ร้องขอสโมสรให้ปล่อยเขาออกไปด้วยสัญญายืมตัวเช่นกัน แต่สโมสรก็ยังเพิกเฉยในเรื่องนี้ แต่สำหรับ JoshuaZirkzee โอกาสยืมตัวมีสูงมาก เพราะเขาแทบไม่ได้ลงเลยทั้งฤดูกาล แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ การจากไปของ JoshuaZirkzee อาจไม่ใช่เรื่องแย่สำหรับยูไนเต็ดนะครับ เพราะมันอาจเป็นโอกาสของดาวรุ่งสโมสรอย่างชิโดโอบิ ดาวรุ่งวัย 17 ปี ที่อาจได้รับโอกาสในการลงเล่นบ้างหลังจากนี้ก็เป็นไปได้ เอาละครับ แฟนบอลปีศาจแดงคิดเห็นอย่างไร ทีมควรปล่อยยืม JoshuaZirkzee ในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้หรือไม่ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าคุณเห็นด้วยยังไง ข่าวต่อไปของวันนี้ผมมีกระแสข่าวร้อนที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนที่น่าจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ ใช่แล้วครับ ผมจะพูดถึงเรื่องของบรูโน่ แฟร์นันเดส กัปตันทีมชาวโปรตุเกสของเราที่กำลังตกเป็นข่าวใหญ่โตอีกแล้ว ตามรายงานจาก BBC สื่อดังระดับโลกระบุว่าเขาให้ความสำคัญกับการย้ายไปเล่นในลีกใหญ่ในยุโรป มากกว่าที่จะมองค่าจ้างเงินก้อนโตจากซาอุดีอาระเบีย ถ้าเขาตัดสินใจออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดในอนาคตนะครับ ลองนึกภาพดูสิเพื่อนๆ เงินหลายล้านปอนด์จากลีกซาอุโปรลีกที่เคยดึงดูดสตาร์ดังๆไปเพียบ แต่บรูโน่ของเรากลับส่ายหัวปฏิเสธแบบไม่ไยดี ซัมเมอร์ที่แล้วเขาเคยโดนทาบทามจากทีมยักษ์ใหญ่ซาอุ อย่างอัลฮิลาลและอัลอิติฮัดด้วยข้อเสนอสุดเวอร์ แต่เจ้าตัวบอกไม่เอาด้วย แล้วทำไมล่ะ เพราะหัวใจของบรูโน่ยังคงยึดติดกับเวทีใหญ่ในยุโรปเท่านั้น ถ้าเวลากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องจบลง เขาจะเลือกไปลีกชั้นนำอย่างลาลิก้าสเปน หรือแม้แต่เซเรียอาอิตาลี มากกว่าไปนั่งนับเงินในดินแดนทะเลทราย
แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งตื่นเต้นว่าบรูโน่จะย้ายทันทีทันใดนะครับ แม้ว่าจะมีข่าวลือหนาหูว่ากองกลางตัวเก่งคนนี้ พร้อมออกจากสโมสรในอังกฤษ หลังจบฟุตบอลโลกครั้งหน้าจบลง และอาจยอมรับข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบีย แต่แหล่งข่าวใกล้ชิดยืนยันชัดเจนแล้วว่าไม่มีทาง บรูโน่ไม่สนใจลีกซาอุแม้แต่นิดเดียว เขายังคงมุ่งมั่นกับแมนยูไนเต็ดและเชื่อว่าฤดูกาลนี้พวกเขาจะลุ้นจบท็อป 4 พรีเมียร์ลีกได้แน่นอน เพื่อคว้าตั๋วไปชิงชัยในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก พูดถึงสถานการณ์ทีมตอนนี้ แมนยูเราอยู่อันดับ 10 ในลีก หลังลงสนาม 7 นัด ชนะ 3 แพ้ 3 ถือว่าผลงานยังคงลุ่มๆดอนๆ สิ่งที่แฟนบอลอย่างเรากังวลคือแมนยูไม่เคยคว้าชัยชนะติดต่อกันในลีกได้เลย นับตั้งแต่รูเบนอโมริมเข้ามาคุมทีมเมื่อเกือบปีที่แล้ว ฟังดูน่าหนักใจใช่ไหมล่ะ แต่รอฟังทางนี้ก่อน หลังช่วงเบรกทีมชาติ การแข่งขันกำลังจะกลับมาด้วยความหวังใหม่ เมื่ออาโมริมตัดสินใจส่งเซนลัมเมนส์ผู้รักษาประตูหนุ่มชาวเบลเยียมลงเป็นตัวจริง สุดสัปดาห์ที่แล้วลัมเมนส์โชว์ฟอร์มแจ่มในนัดแรกกับสโมสร ช่วยเซฟคลีนชีตเกมบดเอาชนะซันเดอร์แลนด์ได้สำเร็จ แฟนบอลปีศาจแดงเชื่อว่าหมอนี่จะช่วยยกระดับแนวรับที่รั่วซึมของแมนยูไนเต็ดให้แน่นยิ่งขึ้น อาโมริมเองก็มั่นใจสุดๆ บอกว่าภายใน 3 ปีข้างหน้า ลัมเมนส์จะกลายเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกเลยทีเดียว ถ้าทุกชิ้นส่วนลงตัวยูไนเต็ดมีลุ้นจบท็อป 4 แน่นอน ถ้าพวกเขาระเบิดฟอร์มได้เต็มที่ในที่สุด แต่ภาระหนักตกที่บรูโน่ แฟร์นันเดสและเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดครับ พวกเขาต้องส่งมอบผลงานที่สม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่ชนะบ้างแพ้บ้างแบบนี้ การพลาดไปเล่นในรายการยุโรปเป็นฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกัน มันจะเป็นหายนะใหญ่หลวงสำหรับสโมสรเก่าแก่แห่งนี้แน่นอน บรูโน่รู้ดี และเขาก็พร้อมสู้เพื่อแมนยูไนเต็ดต่อไป จนกว่าจะถึงจุดที่ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ ว่าจะอำลาทีม แล้วยกไปเล่นที่ไหนในสถานีต่อไปของเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพ เอาล่ะ คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับความมุ่งมั่นในเส้นทางการค้าแข้งของกัปตันบรูโน่ และหากคุณเป็นบรูโน่ คุณจะเลือกย้ายไปซาอุดิอาระเบียเพื่อรับค่าจ้างมหาศาลหรือไม่ คอมเมนต์บอกผมหน่อยสิ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลร้อนแบบนี้ของปีศาจแดง แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ